บัดนี้จ่าโยมพี่บ้าน
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ตอนนี้กำลังเก็บเงินประกันภัยพี่น้องเอ้ย
มันยอดมาก
หัวละห้าพันกีบพี่น้องเอ้ย
มามาพระท่านได้เสียแล้วก็มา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 
ไม่ใช่ยมพิบาลน่ะ
ตามที่ตกลงบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
เอาถ่ายเนี่ยมาทูดสิมาเอาไฟบัดนี้
อืม ยมทูตเก็บไปน้ำ
มามาเก็บให้แน่
ปูอยู่ย่างพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เด้
อืม น้ำปูไผ่ทงใหญ่ หัวละห้าพันกีบพี่น้องเอ้ยถ้ามีเจ็ดคนก็เจ็ดห้าสามสิบห้าก็สามสิบห้าพันพี่น้องเอ้ย
ไปจีเสียแล้ว
เพิ่นไล่เป็นหัว
บ่เชื่อ
ตามตกลงในบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
ลอง
ตอนนี้ยังยากเงินทอนอยู่พี่น้องเอ้ยมันใบใหญ่ ใบใหญ่โพด
เอาใบอันนั้นให้แน่สองพันให้แน่เพิ่น
หัวละห้าพันกีบเข้าเฮือละโลพี่น้องเอ้ยการช่วยเหลือ
ถ้าแปดพันนี่เงินเขานี่ บ่มี ขาดสองพันกีบจังวะน่ะ
เอาเขาใส่เขาก็มีแต่ใบใหญ่
แล้วได้
สำหรับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็ขอขออกขอใจนะเด้อติดตามมาส่งให้กำลังให้กำลังใจตลอดมามา
ตื่มให้ได้ได้สองพันน่ะ
นมกุ้งมาไหน
มักเห็ด
ไอ้สิกิน
ก้อยกินแก้มก็ได้พี่น้องเอ้ย
มันอันนี้
ตอนนี้พี่น้องเขากำลังจีอยู่ ญาติพี่น้องเข้ามาร่วม ส่งสการมื้อนี้ก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย
ว่า
จะเห็ดใหม่ได้เด้อมันแข็ง
หืม
เอาทำขูดแล้วมันเลืองแหละพ่อ
ใส่ใส่คุณคุณแน่เนาะใส่จังหน่อย
อันนี้ก็พี่น้องเข้ามาร่วมในงานมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาร่วม ส่งสการมื้อนี้ หลายบ้านมาร่วมพี่น้องเอ้ยนครไผ่ศรีสว่าง น้ำมงน้ำบ่อพี่น้องเอ้ยเป็นศรัทธาเดียวกัน คนกำลังเริ่มมาพี่น้องเอ้ย
พ่อละว่าคนจะเปิดจะพา
ท่านนี่ก็เป็นแผนกซอยพี่น้องเอ้ย ผู้ซอยก็ซอยผู้ขูดก็ขูดพี่น้องเอ้ย
อย่าละอย่าได้
นั่
เข้าไปพอไหว เข้าไปพอหัว
ถ้าสิอย่าละอย่า
แพงกัน
อากาศมันแดดมันร้อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คนก็
ก่อนนะเทมันนี่
มีหม่องอยู่หม่องเซาพี่น้องเอ้ย เต้นก็บ่พอเพิ่นติดงานหม่องใหม่พี่น้องเอ้ยคนเฮาก็เลยไปอยู่แถวห่มไม้ห่มตอกพี่น้องเอ้ย
ก่อนนะมันนิ่มเลยเนาะ
อยู่ไปแถวห่มไม้แบบธรรมชาติบ้านบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
จำเงินละเก่าเด้อ
พี่น้องเฮามาร่วมงานมื้อนี้ก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยกำลังทยอยทยอยมา
มีบาเดียวไปสละงองมันแบบไปโหลดมี
ท่านน่ะก็แผนกหนึ่งเขาพี่น้องเอ้ย อยู่ครัวกินรับต้อนแขก
มามาหอมนะยุ่ยมาพี่หอมหน่อยสิลินี่
ผู้มาโมมาทานพี่น้องเอ้ย
เอาสิสูบละนะคะ สูบแล้วเนี่ย อันนี้จะทงอันนี้ทางหลังนั่น
หอมก็หากระซื้อมาพี่น้องเอ้ย หอมก็หากระซื้อมาแต่ตลาด ตอนนี้กำลังแต่งผ้าเพนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าที่ได้มนต์ยาครูบาอาจารย์ขึ้นมาแต่งเพนแล้วตอนนี้กำลังแต่งผ้าเพนอยู่ อันนี้เปลี่ยนมือกุ๊กใหม่เนาะพี่น้องเนาะมือนี่ เปลี่ยนมือกุ๊กใหม่ อาศัยส่งหลายพี่น้องเลย ลองเบิ่งซีมือกุกใหม่พี่น้องเลยรสชาติอร่อยแซ่บนัว อันนี้ ก้อยสุกอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยบ่มีก้อยดิบ หลายแผนกพี่น้องเมื่อเนี่ย ผู้ล้างถ้วยล้างบวง ผู้ซอยหนังพี่น้องเอ้ย หนังเฮา ขูดลวกแล้วก็เผาไฟพี่น้องพี่น้องเนาะแล้วก็มาใส่น้ำโซดาให้มันอ่อนให้มันนิ่ม เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องเลยใส่หอมหลายๆ กุกใหม่เฮามื้อนี้บ่ทันได้ซิมมื้อจังสิเป็นไรจังว่าแซ่บอยู่บ่เนาะ อืม นี่เป็นแหนกตักแกงตักลาบเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลังเริ่ม ย่อพระเขาพี่น้องเนาะ สถานที่เฮาก็บ่เพียงพอพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเสาเต้นบ่ได้เต้นมันมีรายงานพี่น้องเอ้ยก็เจ้าก็เลยไป จองไปก่อน สำหรับย่อพระเขารับแขกเข้าก็ จบเลยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับรอบเที่ยง อากาศก็ร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย พี่น้องเขาก็อิ่มเขาอิ่มน้ำเบิดคนเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปกะ ผู้มาโมมาท่านกะย่อพระเขาพระนำเบิดเลย สำหรับคลิปของเฮาก็คือจบเรื่องสนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงสำนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี